พอกอนี่เหีย กอแต่กอว่าบ่ละ อะไรกันเนาะ ว้าย ว้ายอะไรอะไรกันเนาะค่ะ ปะดู ปะตู้ กอนี่กอเดียว กุ้มเป็นปีน่ะดูโอ้ยเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เจอดงมันแล้วเจอดงมันแล้ว ว้ายไวไวพอแล้ว พอต้นเหรอ ดงมันดึงนั่นน่ะพอแล้วว้ายต้นใหญ่แต่ใหญ่ว่ะ น่ะ เก็บกันเถอะหอมหอม น่ะนี่ต้นใหญ่สุดแล้วเนี่ย ถ้าใหญ่กว่านี้นะมันจะขึ้นดอก มันจะดอกขึ้นดอกขึ้นก้าน พอ ดอกก้านไปแล้ว มันจะสูงขึ้นสูงขึ้น ต้นเบลอเลยอ่ะ ต้นเบลอเลยค่ะ เนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล แต่ก่อนี่ก่อเดียวอ่ะ ต้องไปก่ออื่นแล้วว่ะ ก็ไม่ต้องไปเก็บที่อื่นแล้วเนี่ยเนี่ยหันละ เดี๋ยวถ้ามันมาถ้าถ้ามันขึ้นมาเห็นก็จะเก็บเนี้ยบอกไปที่อื่นละ พอแล้ว สุดยอดเนี่ย ป๊าด พอแล้วเนี่ยเครื่องเทศอ่ะ อืม ขึ้นไหนมาขึ้นปีนขึ้นเขา พอเหีย จริงอยู่เดี๋ยวนี้นะ นะ <laughs> หลุมปุ้ได้พอแล้ว หลุมปุ้ได้ ดินมันนั่นนี่ขนาดมันเป็นเป็นหญ้าเป็นเป็นใบไม้อ่ะมันยุบ เนี่ยนี่ต้นต้นราดเบอร์รี่นี่ต้นราดเบอร์รี่ แต่นั่นนะต้นใหญ่ๆนี่ต้นบอมเบอรี่บอมเบอรี่ น่ะบอมเบอรี่ แต่ต้นน้อยๆเนี่ยเนี่ย เป็นพวงเป็นพวงเนี่ยราดเบอร์รี่นั่นน่ะเอ้ยหิมเบียร์เลยนั่นน่ะ น่ะหมูภาษาอังกฤษเป็นห้องอย่างภาษาอังกฤษห้องราดเบอร์รี่แล้วแต่ใส่สีดำๆนะเป็นห้องอย่างหมูสีดำๆม่วงๆอ่ะเป็นห้องบรอมเบียร์เล่น ภาษาเยอรมันนะแต่ภาษา อังกฤษอย่างหูเนี่ยบรอมถึงนั่นน่ะนะใหญ่ๆนะบรอมถึงนั่นน่ะเนี่ย นะบรอมเบียร์เล่น แต่ถ้าน้อยๆนี่ราดเนี่ย ต้นน้อยๆนี่ราดเบอร์เลย นะ มาแล้วมาแล้ว เก็บเจ้าเก็บ เก็บก่อนเนี่ยฮัลโหล ปาดโต บนไหล่เขาซ้ำ ไฟมาปลูกสูงแต่สูงว่ะ <laughs> เอาถุงมัดไว้ เอาใส่แกงส้มด้วยเนอะเขาว่ามันส้มเบเนี่ย เขาไปกินจี้น้ำพริกกินอ่ะเนี่ย เขาไปกินกับน้ำพริกอ่ะเขาบอกส้มล้ำขนาดเลยน่ะพอแล้ว ไม่เหรอเฮ้ยต้นไม้เหรอ งามขนาดเฮ็ดเธอจะมีเนี่ย โอ้ยเนี่ยสูงเนี่ย เธอจะมีขี้สัตว์นี่มันพวกกวางมีนะเด้อนะ นี่กวางนะ กวางมีสัตว์อื่นก็มีน่ะ ใหญ่แต่เด้อ เงาจัดลาดเนี่ย เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนเนอะเก็บก่อนเนอะ เก็บก่อนเจ้า ปะโถ มือพอนี่กำเตะ ปาด พอเหีย มันยังมาใหญ่บ้าเหียเงา ตามติ๊กน่ะ พอละ น่ะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องมาตัดมันแล้วเนี่ยมันงมลงเนี่ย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  เนี่ยมันจะตกใส่คนแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย น่ะ พุ่นน่ะเปิ่นมากันพุ่นนะ ขับรถมากันพุ่นนะปั่นจักรยานมากันพุ่นนะ นะ พุ่นเปิ่นเดินแอวกันฟังพุ่นนะ น่ะ ฝนจะตกคำแล้วเนี่ยมืดตึงตื้อเนี่ย นะ พ่อเหีย งามไหมงามเงา พอละ น่ะ น่าขี้เล็ก ไอ้ดอกแก้ฟดอกแก้ฝรั่งออกแล้วนะนี่นะ ดอกแก้ฝรั่ง น่ะพอต้นเนี่ย อือหือ งามขนาดเลย พอกิ่งมันนะ นะ ขึ้นทาง <laughs> หน้าฟองผัวเมียเปิดไปกันพุ่นนะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวไทย เปิดไฟมาแต่ไกลเลยตะกี้ ไปละไปละ เก็บผักเสี้ยนงามผักเสี้ยนน้อยกัน น่ะ โอ้ยสุดยอดเลยงามขนาด